การขยายตัวของเมืองหลวงจากความเจริญที่มีมากขึ้น ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาหาโอกาสใหม่ๆส่งผลให้สภาพแวดล้อมของกรุงเทพมหานครเปลี่ยนแปลงไป คลองสายต่างๆที่เคยเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนถูกลดความสำคัญทิ้งให้ตื้นเขินที่อยู่ไม่พอก็ขยับขยายสร้างลงไปในคลองกลายเป็นชุมชนแออัดและเป็นที่ทิ้งสิ่งปฏิกูล
เพราะว่าแต่ก่อนนี้ มองไปมันก็เป็นทุ่งนาไปอย่างนี้มาตอนนี้มันขึ้นคอนโดคอนโดแล้วมันก็เต็มไปหมด
อยู่กันแบบ หลังคาเกยกันนะนะแล้วก็ ยาเสพติดก็จะเยอะ
ยาเสพติดนี่วิ่งขายกันตำรวจวิ่งไล่กันอะไรกันมันวิ่งเข้าไปปุ๊บตำรวจก็ไปไม่ได้แล้วจอดอยู่แค่ตรงเนี้ย
ปัญหาหมักหมมมานานจนปะทุขึ้นเมื่อเกิดน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขยะลอยเกลื่อนเมืองการระบายน้ำที่ท่วมขังนานนับเดือนรัฐบาลตั้งแต่ยุคคอสอชอมองเห็นและมีนโยบายชัดเจนที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อให้คลองได้ทำหน้าที่เป็นทางระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมพร้อมกับให้โอกาสคนยากจนในชุมชนแออัดริมคลองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนำร่องสามคลองหลักในกรุงเทพมหานครคือคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรและคลองแสนแสบรัฐบาลเป็นเจ้าภาพระดมกำลังจับมือผู้ที่อยู่อาศัยสร้างบ้านรุกล้ำลำคลองหน่วยงานภาครัฐเอกชนและองค์กรต่างๆร่วมแรงร่วมใจแก้ไขควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายเพื่อประโยชน์คนส่วนใหญ่สร้างความปลอดภัยให้ส่วนรวมเปลี่ยนจากผู้บุกรุกเป็นผู้อยู่อาศัยที่ถูกกฎหมายหรือย้ายบ้านที่สร้างรุกล้ำให้พ้นแนวคูคลองหากมีที่ดินเหลือให้ซ่อมสร้างใหม่ทำสัญญาถูกต้องหรือไปที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิม รัฐช่วยเหลือวางระบบน้ำประปาไฟฟ้าถนนหนทางสนับสนุนเงินสร้างบ้านชุมชนร่วมกันบริหารจัดการผ่อนจ่ายตามกำลังที่ทำได้ที่สำคัญทุกคนมีส่วนร่วมสร้างบ้านใหม่สังคมใหม่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดสวยงามและปลอดภัย ปัจจุบันคลองลาดพร้าวดำเนินการได้สามสิบห้าชุมชน สามพันห้าร้อยสามสิบหก ครัวเรือนเกินครึ่งจากทั้งหมดห้าสิบชุมชน เจ็ดพันหกสิบเก้า ครัวเรือน คลองเปรมประชากรดำเนินการได้ห้าชุมชน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือนหรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบแปด ชุมชน หกพันสามร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน
ทัศนวิสัยแล้วก็ ทัศนภาพก็ดีขึ้นมีเขื่อนมีอะไรเนี่ยสบายขึ้นเยอะ
คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นทุกอย่างดีมากเลยค่ะ
ดีเป็นระเบียบขึ้นสวยขึ้น ดูดีขึ้นอะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนที่เขาเรียกสลัมอะ
พอมีโครงการนี้ขึ้นมาพวกเราก็คือดีใจมากที่ได้อยู่ที่เดิม
คลองแสนแสบเส้นทางหลักเรือโดยสารมีแผนพัฒนาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมรวม สามสิบ โครงการ ทั้งสร้างท่าเรือที่มั่นคงแข็งแรงเพื่อความปลอดภัย จัดการตะกอนท้องคลอง จัดเก็บขยะและวัชพืช บำบัดน้ำเสีย และปรับปรุงสภาพแวดล้อมริมฝั่งคลองให้สะอาดสวยงาม
อยากให้น้ำขาวกว่านี้แต่นี่ก็ขาวแล้วแต่ไม่ค่อยดำมากเท่าไหร่เมื่อก่อนดำมากเหม็นด้วย
การพัฒนาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมสามคลองหลักในกรุงเทพมหานครไม่เพียงจะทำให้คนอยู่อาศัยที่ต้องเสี่ยงโรคเสี่ยงภัยเป็นผู้บุกรุกได้เป็นผู้อยู่อาศัยถูกกฎหมายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ยังทำให้พื้นที่ชุมชนเป็นระเบียบสะอาดสวยงามตรงไหนค้าขายได้ให้ค้าขายตรงไหนเหมาะกับการท่องเที่ยวก็เปิดให้คนเข้ามาเที่ยวช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้คนอยู่อาศัยได้ประโยชน์สืบทอดถึงลูกหลาน